สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Matreshka <laughs> ไม่รู้ว่าอะไรนี้ป่ะนะ แต่มันเป็นตุ๊กตาไม้รัสเซียก็เกมนี้มีภาษาไทยด้วย ก็เดี๋ยวไปดูกันในเกมดีกว่าว่าอาจจะต้องใช้ Google ในการช่วยอีกที โอเค บท อะไรคือบทอันนั้นแหละก็เข้าไป อะไรอะอพาร์ตเมนต์501 ในขณะที่หนีจากสัตว์ประหลาดฮีโร่ของเราได้กระโดดลงไปในอพาร์ตเมนต์ด้านล่างและดูเหมือนว่าสัตว์ประหลาดจะหยุดไล่ตามเขาแล้ว บางทีอาจจะมีแบตเตอรี่ลิฟต์อยู่อีก แบตเตอรี่ลิฟต์อยู่ที่นี่ก็ได้ ว่าแต่ฮีโร่ของเราคืออะไรเนี่ย เดินอะไรเนี่ย <laughs> มันดูแบบตุ๊กตาไม้แม่ลูกดก Google AI มันแปลว่าแม่ลูกดก โอ้ยอะไรมันจะกระตุกอะไรขนาดนั้น ไม่ ตั้งค่ากราฟิกอ๋อ มีเดียมพอ โอ้โอ้ เอาโอ้ ทีเป็นค้างหมุนทีเป็นค้างอ้าวเข้าไป เฮ้ยใจเย็นใจเย็น ยังไม่ทันเริ่มเดินเลยพี่เอาแล้วเหรอ เฮ้ย หน้าตัวอะไร แล้วทำไมจอมันต้องซูมอะไรขนาดนั้นนะ ซูมเกินคือจะซูมอะไรขนาดนั้นฮัลโหล100แม่งอะ คือแบบพี่จะซูม มันไม่ได้ต่างกันจากเดิมเลยนะ ฉันต้องใช้อะไรสักอย่างอะเพื่อมาตัดสิ่งนี้จริงๆไม่ต้องอันนี้ก็ได้นะใช้อีตัวอันนั้นไม้ขีดเนี่ยเผามัน นี่คืออะไร อะไรอะ อู้ คืออะไรอะรูปปั้น E E อะไร ไม่มีหัวด้วย E อ๋อขาใจเย็นแปด แปดว่ะ เสียงรถโอ้โห ขนาดนี้เลยหรือ กรุณาใช้ข้อความที่ต้องการมาแปลอะไร อะไรของมึงเนี่ย โอเคเปิดไปเปิดไปเปิดไปไม่ดูแปดว่ะ ไม่ใช่กด F บิดแล้ว <laughs> บิดแล้วคืออะไรฮัลโหล บิดแล้ว อะไรอ่ะ หวังว่าคงยังไม่มีอะไรตัวมามองแล้วนะ กด F เพื่อจุดไม้ขีดไฟจากกล่อง เดินปุ๊บเป็นกระสุน มีอะไรไหมกรรไกร ยังไง มีอะไรปะนี่ ปิดไปก่อนไป กุญแจ ไขกุญแจ กุญแจอะไร มีเสียงอะไรร่วงด้วย อ้าว เข้ามาได้แล้ววะ รูป นี่ ย่อได้วะ ทีวีเปิดได้ปะเปิดได้ ซ่าจัง ทีวีโคตรซ่า แต่ตัวเราไม่ซ่าเลย แป๊บนึงนะ อ่ะ มีเป็นร้อยอ่ะ วัตถุอะไร21216สิ่งมีชีวิตที่ก้าวร้าว อธิบายว่ะ วัตถุ216แสดงถึงน่าทำไมฟอนต์อะไรแปลกๆนะ ฟอนต์คุมดำชิบหายเลย สิ่งมีชีวิตที่ปกติ คุณสมบัติขัดแย้งกันลักษณะของสิ่งมีชีวิตทั่วไปที่มีชีวิตและตายแล้ว อ๋อ ก็คือแบบ ทั้งมีชีวิตอยู่แล้วก็ตายได้ ตายไปแล้วในเวลาเดียวกัน วัตถุ เจ้าสิ่งนี้แสดงกิจกรรมเหมือน ในขณะที่มองไม่เห็นอ่ะ ไม่มองมันแล้วมันจะเดินมาหาเราไหมเนี่ย คำให้การของ พยานได้บันทึก กรณีวัตถุ216เคลื่อนไหวแม้จะอยู่ภายใต้การสังเกต มันก็คุมดำหมดเลยไป ข้อมูลลับจัดด้วยเหตุนี้ การสัมผัสกับวัตถุ216จึงไม่แนะนำอย่างยิ่ง ความสามารถมีความสามารถในการเปลี่ยนรูปร่างทางกายภาพของมันโดยการปรากฏในรูปแบบของวัตถุหลายประเภท ในระหว่างการทดลองวัตถุนี้ได้แสดงความสามารถในการเลียนแบบรูปลักษณ์ของต่างๆที่น่าสังเกต หลังจากสัมผัส กับของเล่นตุ๊กตา ตุ๊กตาลม ตุ๊กตากลม ตุ๊กตาไม้นะ วัตถุ216ก็ยังคงอยู่ในรูปลักษณ์เดิม สาเหตุ อะไรวะ สาเหตุของการปรากฏการณ์นี้ยังไม่ได้รับการกำหนดอย่างแน่ชัด ก็คือหาสาเหตุไม่ได้ อาจจะชอบก็ได้นะ มันอาจจะชอบก็ได้เนาะ มันอาจจะชอบก็ได้นะ ประตูหาอะไร2-3ชั้น มีอีกาด้วยวะ อะไรอะ เอ เฮ้ย แหมลงตกใจแหละระวัง ไปใช้วะ อีกาไปแล้ว ได้ละอะไรจุกอะไรปะ เสียงอะไร โอ้ย อะไร มึงให้กูดูอะไรมึงไม่เห็นอะไรทั้งนั้น2 2 8เฮ้ย อันแน่หันมามองซะด้วยมอง ไปก่อน อะไร โอ้ โอเค <laughs> อะไรเคแต่อะไรครับ เหมือนเห็นใครสักคนนะแต่ไม่ใช่ ตลกไหมสนุกไหม โอ้ แล้วกูจะรู้รหัสไปเนี่ยนี่ก็ดับจังเลย เพราะกูเปิดไฟแล้วหน้าอ๋อไฟมันแตกไปแล้ว เป็นไรนะ แล้วไงหมุน ให้หมุนอะไร วัดหมุนอะไร หาไม่ครบเหรอ28เอาได้ไหมอ๋อนี่ไง2 8อ่ะ เยี่ยม อะไรผู้หญิง เอาอะไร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  อะไรของมึงเนี่ย เวิร์ดพี่เก็บไปแล้วไปได้ไหมนี่กูให้กูไปไหนนี่ เอาลิฟต์อะไรอ่ะ ไปแล้วตรงนั้นอ่ะมันไปได้ โอ้โห อ๋อต้องกดค้างกูไปกดย้ำด้วย ไปดีกว่าบ๊ายบาย เอา ไปเร็ว อะไร โอ้นี่ไง โอเคก็จบแล้วสำหรับเกม Matreshka ตุ๊กตา ของรัสเซียไม่บอกตุ๊กตาญี่ปุ่นก็ไม่ใช่ โอเคก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ด้วยหรือจะคอมเมนต์พูดคุยกันได้สำหรับการบ๊ายบายครับบ๊ายบาย เย้